สวัสดีค่ะ ในวันนี้หญิงขอพาทุกท่านไปพบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทายาทตระกูลเศรษฐีคนหนึ่ง ที่หายตัวไปอย่างลึกลับในระหว่างที่เธอออกไปวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้า ก่อนที่เรื่องราวจะจบลงด้วยการพบร่างของเธอในสภาพที่ถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริง ที่ซ่อนอยู่ในคดีนี้ไปด้วยกันกับ The Last Run การวิ่งครั้งสุดท้ายก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสรรพเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ โดยเรื่องราวในวันนี้ หญิงขอพาทุกท่านเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ไปยังเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวใจของเสียงดนตรีแห่งอเมริกา เมืองที่เต็มไปด้วยจังหวะของบลูโซและร็อกแอนด์โรล ที่ที่ก่อกำเนิดศิลปินระดับตำนานอย่างเอลวิส เพสลีย์และบีบีคิง เมืองที่แม่น้ำมิสซิสซิปปีไหลผ่าน และอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวัฒนธรรม และอาหารรสเลิศที่เป็นเอกลักษณ์ และสถานที่ที่หญิงกำลังพูดถึงนี้ ก็คือเมือง Memphis รัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ทว่าเมืองที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยสีสันและชีวิตของเสียงดนตรีแห่งนี้ กลับมีเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจซ่อนอยู่ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เราจะไปค้นหาพร้อมกันในวันนี้ Eliza Fletcher หญิงสาววัย สามสิบสี่ ปี เธอเป็นครูอนุบาลและเป็นแม่ลูกสองที่แต่งงานแล้ว เธอพบกับริชาร์ดสามีของเธอที่โบสถ์ในเมือง Memphis และทั้งคู่ก็แต่งงานกันที่นั่นในปี สองพันสิบสี่ ในตอนนั้นริชาร์ดเขาทำงานเป็นผู้ประสานงานโครงการที่บริษัทที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อมไทโอกา และหลังจากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนมาทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่ศูนย์เรือ Memphis Eliza เธอคือทายาทของบริษัทจัดจำหน่ายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ชื่อดังที่ประสบผลสำเร็จ และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในสังคม แม้เธอจะเกิดมาในครอบครัวนักธุรกิจ แต่สิ่งเดียวที่เอลิซารักและสนใจมาตลอดก็คือการสอน เธอเริ่มต้นเส้นทางสายครูด้วยการสอนเด็กอนุบาลในแนชวิลล์และยังแบ่งเวลาไปเป็นโค้ชกีฬาให้กับเด็กๆอีกด้วย และต่อมาเธอก็ย้ายมาสอนที่โรงเรียนหญิงล้วนที่ดีที่สุดของรัฐเทนเนสซี อย่างไรก็ตาม เอลิซาเธอทุ่มเทให้กับงานสอนอย่างเต็มที่ และผูกพันกับนักเรียนของเธออย่างมาก จนกระทั่งเช้าตรู่ของวันศุกร์ที่สองกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เวลาประมาณตีสี่ ขณะที่คนส่วนใหญ่ยังคงหลับไหล อิไลซาก็กำลังเตรียมตัวออกไปวิ่งจ็อกกิ้งยามเช้าตามปกติ ซึ่งการออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเธอที่ขาดไม่ได้ เนื่องจากอิไลซาเป็นนักวิ่งมาราธอนตัวยง และในปีเดียวกันนั้น เธอก็สามารถเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ ยี่สิบสอง ในกลุ่มนักวิ่งหญิงของการแข่งขันเซนจูดมาราธอน และถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม จนทำให้เธอนั้นผ่านคุณสมบัติในการเข้าร่วมการแข่งขันบอสตันมาราธอน รุ่นอีลีทอีกด้วย อิไลซาเป็นคนรักสุขภาพ เธอมักจะวิ่งเป็นระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตรทุกวัน โดยใช้เส้นทางเดิมและเวลาเดิมเสมอ และในเช้าวันนั้นก็ไม่มีอะไรต่างไปจากเดิม ทว่าเวลาประมาณ หกโมงสี่สิบห้า นาที ขณะที่แสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้า ชายคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานผ่านบริเวณใกล้กับมหาวิทยาลัยเมมฟิส ก็สังเกตเห็นขวดน้ำ โทรศัพท์มือถือ และรองเท้ายี่ห้อแชมเปี้ยนวางอยู่ริมถนน เขารู้สึกผิดสังเกตจึงตัดสินใจจอดดู ก่อนจะเก็บโทรศัพท์มือถือไปส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพื่อช่วยตามหาเจ้าของ และประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อมา ทุกอย่างก็เริ่มกระจ่าง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองเมมฟิส ได้รับสายแจ้งความจากริชาร์ดสามีของอีไลซาว่าภรรยาของเขานั้นยังไม่กลับมาถึงบ้าน หลังจากออกไปวิ่งในช่วงเช้าและไม่สามารถติดต่อเธอได้ และนั่นเองที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มเชื่อมโยงได้ว่าโทรศัพท์มือถือและขวดน้ำที่พบ น่าจะเป็นของอีไลซา ส่วนรองเท้าแตะยี่ห้อแชมเปี้ยนที่ตกอยู่ใกล้กัน กลับไม่มีใครทราบว่าเป็นของใคร จากนั้นสิ่งของทั้งหมด เจ้าหน้าที่ก็นำส่งต่อไปยังครอบครัวของอีไลซาเพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของอย่างเป็นทางการ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานในการสืบสวน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง และพบว่าอีไลซากำลังวิ่งตามเส้นทางประจำของเธอ โดยในวันนั้นเธอสวมเสื้อกีฬาแขนกุดสีชมพู ใส่กางเกงขาสั้นแบรนด์ลูลูเลมอนสีน้ำเงินอมม่วง และเมื่อเจ้าหน้าที่ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ตามถนน พวกเขาก็พบภาพรถยนต์ เอส ยู วี สีดำคันหนึ่ง ขับวนเวียนอยู่ในพื้นที่เป็นเวลาราวครึ่งชั่วโมง ก่อนจะค่อยๆชะลอและจอดนิ่งอยู่ริมทาง และในจังหวะที่อีไลซาวิ่งผ่าน กล้องก็จับภาพชายคนหนึ่งกระโดดลงมาจากตัวรถ วิ่งตรงเข้าไปหาเธอและใช้กำลังลากตัวเธอขึ้นรถ จากนั้นรถคันดังกล่าวก็จอดนิ่งอยู่ประมาณสี่นาที ก่อนที่จะเร่งเครื่องขับออกไปอย่างรวดเร็ว แม้กล้องวงจรปิดจะสามารถจับภาพเหตุการณ์ได้ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถระบุรูปพรรณสันฐานของผู้ต้องสงสัยได้ชัดเจนนัก เนื่องจากแสงสว่างยังน้อย และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นภายในไม่กี่นาที ทว่าสิ่งที่พอจะสังเกตได้จากภาพ ก็คือไฟหน้าฝั่งหนึ่งของรถนั้นดูเหมือนจะชำรุด และจากกล้องอีกมุมหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ยังสามารถจับภาพแผ่นป้ายทะเบียนได้บางส่วนอีกด้วย นอกจากนี้รองเท้าแตะยี่ห้อแชมเปี้ยนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุซึ่งในตอนแรกไม่มีใครทราบว่าเป็นของใครเจ้าหน้าที่จึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของผู้ก่อเหตุจึงส่งรองเท้าคู่นั้นไปตรวจสอบลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ เพื่อหาความเชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ทันที ต่อมาในวันอาทิตย์เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ระดมกำลังครั้งใหญ่ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินเพื่อเร่งค้นหาคุณแม่ที่หายตัวไปทั่วทั้งเมือง Memphis อย่างเต็มกำลัง และในเวลาเดียวกันนั้นคุณลุงของอีไลซ่าก็ได้ออกมาแถลงข่าวสั้นๆในนามของครอบครัวว่าขอบคุณทุกคนสำหรับคำอธิษฐานและกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาขอขอบคุณกรมตำรวจ Memphis สำนักงานในอำเภอเชลบีหน่วยงาน ที บี ไอ เอฟ บี ไอ และเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทุกหน่วยงานที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อตามหาหลานสาวของเขาและเหนือสิ่งอื่นใดครอบครัวของเขาก็ต้องการเห็นอีไลซ่ากลับบ้านอย่างปลอดภัยและเสนอเงินรางวัลจำนวน ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทไทยในช่วงเวลานั้นสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลที่นำไปสู่การพบตัวเธออย่างปลอดภัยพวกเขาวิงวอนต่อสื่อและสาธารณชนช่วยกระจายข่าวสารรวมถึงเบาะแสใดๆที่เป็นประโยชน์โดยสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านหมายเลขสายด่วนที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดเหตุได้ไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุพร้อมกับส่งทีมนักสืบลงพื้นที่เพื่อเร่งคลี่คลายคดีให้เร็วที่สุด และนอกจากนี้พวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์ในช่วงเช้าขณะที่เอไลซ่ากำลังวิ่งตามเส้นทางเดิม แล้วรวมถึงภาพของรถยนต์ต้องสงสัยที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นพาหนะที่ผู้ก่อเหตุใช้ในการลักพาตัวเธอ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจค้นบ้านของเอไลซ่าและริชาร์ดเพื่อรวบรวมวัตถุพยานที่อาจเชื่อมโยงกับคดีการหายตัวไปของเธอซึ่งรายการสิ่งของที่ถูกนำไปตรวจสอบนั้นก็รวมถึงแท็บเล็ตส่วนตัวและก็รถยนต์ของครอบครัวด้วย แม้ในเบื้องต้นทางการจะเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการกระทำโดยลำพังของคนแปลกหน้าและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลใกล้ชิดแต่ในโลกออนไลน์กลับเต็มไปด้วยกระแสการตั้งข้อสงสัยและถกเถียงกันว่าริชาร์ดสามีผู้โศกเศร้าของเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องและเหตุจูงใจอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินหรือมรดกซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างความเจ็บปวดอย่างมากให้กับครอบครัวของเธอแต่ท้ายที่สุดผู้ที่เคยตั้งข้อครหาเหล่านั้นก็ต้องออกมายอมรับผิดและกล่าวคำขอโทษเมื่อเจ้าหน้าที่สามารถตามรอยผู้ต้องสงสัยตัวจริงได้ภายในเวลาไม่กี่วัน โดยจุดเริ่มต้นของเบาะแสสำคัญนี้เกิดขึ้นในลานจอดรถแห่งหนึ่งซึ่งตำรวจพบรถ เอส ยู วี สีเข้มที่มีลักษณะตรงกับข้อมูลจากกล้องวงจรปิด และในเวลาใกล้เคียงกันผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากรองเท้าแตะที่พบในที่เกิดเหตุก็ถูกส่งกลับมาซึ่งระบุชื่อของชายคนหนึ่งที่เคยมีประวัติกับระบบของกรมตำรวจมาแล้วเกือบ สามสิบ ปี และชายผู้นั้นก็มีชื่อว่า Cleotha Abston วัย สามสิบแปด ปี หรือบางครั้งเขาก็ใช้นามสกุลว่าเฮนเดอร์สัน คลีโอทาเขามีประวัติอาชญากรรมยาวเป็นหางว่าว เริ่มต้นตั้งแต่อายุเพียง สิบเอ็ด ปี และเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน หลังจากต้องโทษจำคุกถึง ยี่สิบ ปีในคดีลักพาตัว อย่างไรก็ตาม ในช่วงระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มาจนถึงพฤษภาคมปี สองพัน คลีโอทามีประวัติเคยถูกจับกุมถึง สิบหก ครั้ง ซึ่งรวมถึงคดีข่มขืนชายรายหนึ่งโดยที่เขาไม่เปิดเผยชื่อ ซึ่งขณะนั้นคลีโอทามีอายุเพียง สิบสี่ ปี และนอกจากนี้ก็ยังมีคดีลักทรัพย์ คดีทำร้ายร่างกาย และคดีครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายอีกด้วย สำหรับคดีลักพาตัวที่เขาเพิ่งได้รับอิสรภาพนั้น ก็เกิดขึ้นเมื่อปี สองพัน ขณะที่เขาอายุได้ สิบหก ปี โดยมีทนายความชื่อดังเป็นผู้เสียหาย ซึ่งเขาเล่าว่าเขานั้นรอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์ในเหตุการณ์นั้น คลีโอทาและผู้สมรู้ร่วมคิดได้ลากเขาขึ้นรถเวลาประมาณตีสอง แต่โชคดีที่สามารถตะโกนขอความช่วยเหลือได้ทัน นอกจากนี้ในช่วงที่คลีโอทาถูกจองจำอยู่ในเรือนจำ ข้อมูลจากบันทึกยังระบุอีกว่า เขานั้นเคยถูกกล่าวหาว่ากระทำอนาจารในที่สาธารณะถึง สิบเก้า ครั้ง ท้ายที่สุดเขาก็ถูกจับกุม และก็ถูกตั้งข้อหาลักพาตัวโดยมีลักษณะรุนแรงเป็นพิเศษ และรวมถึงข้อหาทำลายหลักฐานด้วย แม้ในตอนนั้นจะมีการควบคุมผู้ต้องสงสัยไว้ได้แล้ว แต่การค้นหาอิเรซ่าก็ยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากคลีโอทายังคงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ หรือว่าเปิดปากพูดใดๆ ในสถานการณ์เช่นนี้ ตำรวจเมือง Memphis จึงต้องขอความช่วยเหลือจาก เอฟ บี ไอ และหน่วยงานอื่นๆเข้ามาร่วมปฏิบัติการ โดยอาศัยการตรวจสอบพิกัดโทรศัพท์มือถือ และประวัติการเคลื่อนไหวของผู้ต้องสงสัยและเหยื่ออย่างละเอียด และในที่สุดช่วงเย็นของวันที่ ห้า กันยายน เวลาประมาณ ห้าโมงเจ็ดนาที หรือว่า สี่ วันหลังจากที่เธอหายตัวไป ตำรวจเมือง Memphis พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นๆ ก็ได้พบเบาะแสสำคัญ ว่ามีการพบร่างของมนุษย์ถูกทิ้งไว้บริเวณด้านหลังของอาคารดูแพคร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่อีไรซ่าถูกพบครั้งสุดท้ายประมาณ เจ็ดไมล์ และหลังจากมีการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม พวกเขาก็สามารถยืนยันได้อย่างเป็นทางการ ว่าร่างที่พบนั้นคือ Eliza Fletcher โดยร่างของเธอมีบาดแผลจากการถูกยิงที่ศีรษะ กระดูกขากรรไกรหัก และมีร่องรอยบาดเจ็บที่ขา นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังพบกางเกงขาสั้นสำหรับชายวิ่งของเธอ ถูกทิ้งไว้ในถุงใกล้กับจุดเกิดเหตุอีกด้วย ต่อมารายงานทางพิษวิทยาก็ได้ระบุว่าในร่างกายของเอลิซานั้นมีสารเฟนทานิลอยู่ แต่ไม่ได้ระบุชัดว่าเข้าสู่ร่างกายนานแค่ไหนและไม่ได้ยืนยันว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ ขณะเดียวกันก็ไม่มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานใดบ่งชี้ว่าอีไรซ่าเคยใช้สารเสพติดมาก่อนอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ยังคงตั้งข้อสงสัยเนื่องจากมีหลักฐานว่ารถของคนร้ายจอดนิ่งอยู่เป็นเวลานานถึงสี่นาทีซึ่งอาจบ่งชี้ว่ามีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าว ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเชื่อว่าเธออาจถูกล่วงละเมิดทางเพศในขณะนั้น ต่อมาหลักฐานจากระบบระบุตำแหน่งโทรศัพท์มือถือของคลีโอทายืนยันว่าเขาอยู่ใกล้กับจุดที่อีเรซ่าถูกลักพาตัวไปในวันเกิดเหตุ และยังมีข้อมูลว่าเขาขับรถวนเวียนใกล้กับบริเวณที่พบศพของเธอ และนอกจากนี้เพื่อนบ้านก็ให้การว่าเห็นคลีโอทาใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้นทำความสะอาดรถอย่างละเอียดผิดปกติและมาริโอน้องชายของเขาก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขานั้นเห็นพี่ชายของตัวเองกำลังซักเสื้อผ้าในอ่างล้างมือในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุการณ์ลักพาตัวอีกด้วย จากหลักฐานที่เพิ่มขึ้นคลีโอทาจึงถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมโดยหนึ่งในนั้นก็คือข้อหาฆาตกรรมระดับแรกหรือว่าการฆาตกรรมโดยเจตนาและมีการไตร่ตรองไว้ก่อน และนอกจากนี้เขาก็ยังถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมอีกสามกระทงดังนี้ หนึ่ง การขโมยข้อมูลส่วนบุคคล สอง การลักทรัพย์มูลค่าต่ำกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ และ สาม การใช้บัตรเครดิตโดยฉ้อโกง คดีนี้ได้สร้างความไม่สบายใจและรู้สึกไม่ปลอดภัยไปทั่วเมือง หนึ่งสัปดาห์ต่อมาผู้คนหลายร้อยคนในเมือง Memphis ก็ได้ออกมารวมตัวกันเพื่อจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า Let's Finish ELiza's Run โดยพวกเขาได้วิ่งไปตามเส้นทางเดียวกับที่เอเรซาตั้งใจจะวิ่งในเช้าวันนั้น เพื่อแสดงการสนับสนุนและร่วมไว้อาลัยถึงชีวิตของอีไรซา พวกเขาเริ่มวิ่งตั้งแต่ตีสี่ยี่สิบนาทีในระยะทาง แปดจุดสอง ไมล์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่อีเรซาจะเริ่มวิ่งในวันที่เธอหายตัวไป แม้จะมีหลักฐานมากมาย คลีโอทากลับให้การปฏิเสธและคดีของเขาก็ถูกกำหนดให้เข้าสู่การพิจารณาคดีในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า โดยอัยการได้ระบุอย่างชัดเจนว่าพวกเขาจะดำเนินการขอให้ศาลตัดสินโทษประหารชีวิต ในระหว่างที่คดีของอีเรซ่ากำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี คลีโอทาก็ถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมจากอีกคดี ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อหนึ่งปีก่อนหน้านี้โดยเขาถูกกล่าวหาว่าได้ข่มขืนหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาริเซียแฟรงคลิน โดยที่เขาใช้อาวุธปืนข่มขู่ เขาจึงถูกตั้งข้อหาหนักดังนี้ หนึ่ง คดีข่มขืนกระทำชำเราโดยมีลักษณะรุนแรงเป็นพิเศษ สอง การลักพาตัวโดยมีลักษณะรุนแรง และ สาม การครอบครองอาวุธปืนในขณะที่เป็นผู้ต้องโทษอาญา แต่เนื่องจากความล่าช้าในกระบวนการตรวจสอบหลักฐาน จากชุดตรวจการล่วงละเมิดทางเพศ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเชื่อมโยง ดี เอ็น เอ ที่ได้จากอาริเซียไปถึงคลีโอทาได้ทันเวลา เขาจึงยังคงลอยนวลโดยไม่ถูกจับ จากความล้มเหลวของกระบวนการยุติธรรมดังกล่าว อาริเซียจึงตัดสินใจยื่นฟ้องเมือง Memphis และกรมตำรวจ โดยให้เหตุผลว่าการสอบสวนคดีของเธอนั้นล่าช้า จึงเปิดโอกาสให้คนร้ายอย่างคลีโอทาได้ก่อเหตุลักพาตัว และฆ่าอีเรซาในเวลาต่อมา อาริเซียและทนายความระบุชัดเจนว่า เจ้าหน้าที่ทราบตัวผู้ก่อเหตุอยู่แล้ว แต่กลับไม่ดำเนินการใดๆ และผลลัพธ์ของความประมาทนี้ ก็คือการสูญเสียชีวิตของอีเรซาทั้งที่จริงแล้วเธอควรยังมีชีวิตอยู่ หากเจ้าหน้าที่ทำงานของตนอย่างถูกต้อง แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ก็คือชุดตรวจการล่วงละเมิดทางเพศของอาริเซีย ไม่ได้รับการดำเนินการให้เสร็จสิ้นเป็นเวลานานถึง เก้า เดือนเต็ม และที่สำคัญก็คือตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ที่เก็บจากชุดตรวจดังกล่าว ก็ถูกส่งเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายแห่งชาติ หลังจากที่อีไรซาถูกลักพาตัวไปแล้วถึง สาม วัน หลังจากการพิจารณาคดีในชั้นศาล คลีโอทาก็ถูกศาลพิพากษาจำคุกเป็นเวลา แปดสิบ ปี ในคดีที่ทำร้ายอีไรซา อย่างไรก็ตาม ทนายความของเขาให้เหตุผลว่า มีหลักฐานมากมายที่มัดตัวเขา และไม่มีทางที่เขาจะรอดพ้นจากคำตัดสินว่ามีความผิด พวกเขาระบุว่าตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา พวกเขานั้นได้คุยกับลูกความอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำว่าเราจำเป็นต้องยุติคดีนี้ เพราะเราไม่สามารถนำมันเข้าสู่การพิจารณาคดีโดยหวังว่าจะชนะได้ ดังนั้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ คลีโอทาจึงเปลี่ยนคำให้การ ยอมรับสารภาพในข้อหาลักพาตัวและฆาตกรรมอีไรซา เขาจึงถูกศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด ซึ่งตลอดการพิจารณาคดี เขานั่งนิ่งไร้อารมณ์และไร้ความรู้สึก และนอกจากนี้ อัยการเขตก็ยังระบุอีกว่าผู้ต้องหาไม่ขอใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์คำพิพากษา ในเวลาต่อมาครอบครัวของอีไรซา ก็ได้แถลงการเป็นลายลักษณ์อักษร ว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องกลายเป็นคนที่ต้องการทำร้ายผู้อื่น แต่ไม่ว่าเหตุผลนั้นคืออะไร มันไม่สามารถใช้เพื่อแก้ตัวหรือว่าอธิบายสิ่งที่คุณทำได้ คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราไปตลอดกาล และไม่มีวันที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคุณฆ่าเอเรซาทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดกับคุณเลย เธอไม่เคยทำร้ายคุณ แต่มันจะตรงกันข้าม ถ้าคุณตกอยู่ในความลำบาก เธอคงจะเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ จากคดีของอีไรซาและอาริเซีย ก็ทำให้รัฐสภาเทนเนสซีได้ผ่านกฎหมายใหม่ ที่กำหนดให้สำนักงานสอบสวนแห่งรัฐเทนเนสซี ต้องจัดทำรายงานประจำไตรมาสเกี่ยวกับระยะเวลาในการตรวจสอบชุดเก็บหลักฐานการล่วงละเมิดทางเพศ หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ หญิงมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีไรซ่านั้น เป็นเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น คดีนี้เป็นตัวอย่างที่น่ากลัวของระบบยุติธรรมที่เกิดช่องโหว่และความผิดพลาด เมื่อมองย้อนกลับไปยังประวัติอาชญากรรมของคลีโอทาที่ก่อไว้ยาวเหยียด ก็น่าเศร้าใจที่ดูเหมือนเขาไม่เคยมีความตั้งใจจะหยุดก่อเหตุเลยแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจากแหล่งข่าวโดยตรง ว่าแรงจูงใจในการลักพาตัว และการฆาตกรรมอีเรซ่าของเขานั้นคืออะไร และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคดีนี้ สามารถแชร์ความคิดเห็น หรือว่าพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าหากเรานำเสนอข้อมูลตกหล่น หรือผิดพลาดไปประการใด พวกเราต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดี และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ